ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวไว้ข้างบ้าน จะได้เก็บผักสดๆแบบนี้ไปทำกับข้าวพื้นบ้านกินง่ายๆ ผัดผักโดยไม่ต้องใส่หมู น้ำพริกผักต้มแบบนี้ก็ทานได้ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องวัลย์สวนครัว เช้านี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาเก็บพืชผักสวนครัวข้างบ้าน ไปทำอาหารบ้านๆกินกันค่ะ ผักสวนครัวถ้าเราปลูกไว้ข้างบ้านแบบนี้จะมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ เป็นผักที่ปลอดสารแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดเลยนะคะ เราก็ตื่นเช้ามาเราก็เก็บจากต้นแบบนี้นะคะ ไปทำกับข้าวกินแบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บมะเขือกันค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกหนักเหมือนกันค่ะ เช้ามาเนี่ยค่ะ ใบมะเขือยังเปียกอยู่เลยค่ะ แล้วดินก็เปียกนะคะ ลูกมะเขือก็มีหยดน้ำเกาะอยู่นะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ พืชผักสวนครัวได้น้ำฝนแบบนี้ก็จะทำให้ผักสดชื่นนี่นะคะ ตอนนี้ก็เก็บมะเขือเท่านี้ก็พอแล้วค่ะตอนนี้ก็ได้ผักมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงมือทำกันเลยค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆก็จะง่ายมากๆ เดี๋ยวจะมาหั่นมะเขือก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำการผัดนะคะ วันนี้จะผัดมะเขือ ไม่มีหมูนะคะ ก็จะใช้แค่มะเขือแล้วก็พริกใบโหระพา นี่นะคะ มะเขือหั่นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็พริกใบโหระพาเตรียมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ วิธีทำไม่ง่ายมากเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชไม่ต้องมากนะคะ เวลาเราผัดกับข้าว ใช้น้ำมันพืชแค่นิดเดียวก็พอค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ กับข้าวแบบนี้ไม่ใช่อาหารเจนะคะ แต่ว่าเราไม่มีแค่เนื้อหมูเองนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะใช้น้ำปลาใช้กระเทียมใช้ทุกอย่างที่เป็นเครื่องครัวนะคะ ในการทำอาหารนะคะ ใช้เตาฟืนแบบนี้ค่ะ จะมีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะคะ กับข้าวถ้าหากเราใช้ฟืนทำกับข้าวเหมือนคนสมัยก่อนนะคะ ใช้ฟืนแบบนี้ก็จะทำให้กับข้าวมีรสชาติที่อร่อยมากๆ เจียวเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะคะ กระเทียมก็จะไม่ไหม้ด้วยนะคะ ใช้เตาฟืน ผัดแบบนี้เลยค่ะ วิธีผัดก็ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ต้องมีหมูก็อร่อยแล้วนะคะ ผักสดๆแบบนี้ เวลาปรุงก็จะใช้แค่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียว ฝาขาวฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลทรายเป็นเครื่องปรุง เท่านี้ก็จะได้อาหารที่มีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยค่ะ พอได้ที่แบบนี้เราก็นำเครื่องปรุงมาปรุงเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วฝาขาวฝาเขียวไปเลยนะคะ หรือใครจะใช้ซอสหอยนางรมก็ได้ค่ะ ใส่ลงไป แต่ว่าไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ ก็ใช้เกลือหรือน้ำปลาก็ได้นะคะ มาปรุงรส ก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ แต่ที่บ้านก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงปรุงรสค่ะ ค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ผัดเสร็จแบบนี้เราก็ใส่ใบโหระพากับพริกที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ผัดลงไปเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอสุกได้ที่แล้วก็ตักไปรับประทานได้เลยนะคะ เมนูแบบนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่มีเนื้อหมูด้วยนะคะ สำหรับคนสูงอายุนะคะ ทำแบบนี้จะดีมากๆ สุขภาพนะคะ จะได้ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ลงไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครชอบเนื้อหมูก็ใส่ลงไปผัดได้นะคะ ผัดก่อนที่จะนำผักลงไปผัดนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ตักใส่ชามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการผัดมะเขือแบบง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับคนไม่ชอบทานหมูนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาเก็บพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนไปทำน้ำพริกปลาทูค่ะ นี่นะคะ พริกขี้หนูสวนสดๆจากต้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาพริก กระเทียม กระเทียมใส่ไม่มากนะคะ แล้วก็มีปลาทูนำไปย่างหรือทอดก็ได้ค่ะ มะนาวนะคะ เท่านี้ก็เป็นน้ำพริกได้แล้วค่ะ ทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ สวนผักสวนครัวสดๆแบบนี้นำมาทำกับข้าวบ้านๆแบบนี้ก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากๆค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกลงไปเยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วนะคะ ก็ปรุงรสด้วยมะนาวนี่นะคะ มะนาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงลงไปปรุงเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายแดง ปรุงลงไปแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเพื่อปรุงรสให้มีรสเค็มนิดๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลามากจนเกินไป แล้วก็มาคนๆให้น้ำตาลทรายละลายเข้าดีค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบพริกเผ็ดๆนะคะ ก็ตำให้แหลกกว่านี้นะคะ ถ้าหากไม่ชอบเผ็ดก็ตำแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำพริกปลาทูง่ายๆเลยนะคะ เก็บจากต้นมาก็มาตำเป็นน้ำพริกได้แล้วค่ะ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาทำกับข้าวพื้นบ้านด้วยการเก็บพืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้มาทำกับข้าวกินแบบง่ายๆ กับข้าวแบบนี้สำหรับคนทำการเกษตรอยู่กับบ้านนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมาก เป็นกับข้าวที่ทำแบบเรียบง่าย พืชผักจากสวนเก็บสดๆมาทำ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ